เลี้ยงกาแฟบรรณารักษ์ได้ที่นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ เวลาในขวดแก้ว ตอนที่สิบ ผมโทรศัพท์เข้าบ้าน แต่ไม่มีคนรับสาย อยากไปหาชัยหรือป้อม แต่ก็ขี้เกียจต่อรถ ในที่สุดผมตัดสินใจไปบ้านเอกที่สามย่าน บ้านของเอกเป็นตึกแถวคูหาเดียวอยู่หน้าตลาด เปิดขายของจิปาถะ มีถังน้ำและเครื่องใช้พลาสติกวางกองล้ำออกมาบนฟุตปาท เอกสวมกางเกงขาสั้นตัวเดียวขายของให้ลูกค้าง่วนอยู่ ไปไหนมาวะ มันทักอย่างแปลกใจ เดี๋ยวนะ ให้ฉันขายของก่อน เตี่ย ถุงพลาสติกใหญ่มีไหม เอกตะโกนถามไปทางหลังร้าน หมดแล้ว เหลือแต่ขนาดกลาง เตี่ยไอแคกแคกและตะโกนตอบมา เดี๋ยวลือเอาจักรยานไปซื้อที่สำเพ็ง แล้วดูพวกของเด็กเล่นจับสลากมาด้วย ผมนั่งลงบนกล่องกระดาษ และเฝ้าดูเอกขายของโดยไม่พูดอะไร แกมีอะไรหรือเปล่า เอกหันมาถาม พลางปาดเหงื่อบนใบหน้า ไม่มีอะไร ผมทำท่าจะพูดอะไรต่อ แต่แล้วก็ส่ายหน้า ฉันไปก่อนนะ แล้วพบกันที่โรงเรียนวันจันทร์ เฮ้ย เดี๋ยวสิ เอกตะโกนเรียกตามหลัง แต่ผมก้มหน้า เดินเร็วขึ้นและแทรกตัวหายเข้าไปในกลุ่มคน ผมเคว้งอยู่พักใหญ่ ทั้งเหงาและว้าเหว่อย่างบอกไม่ถูก รู้แต่ว่ากำลังต้องการใครสักคนที่จะพูดคุยด้วย แวบหนึ่งนึกถึงจอมขึ้นมา หล่อนเป็นคนที่ทำให้ผมสบายใจ และอบอุ่นเมื่ออยู่ใกล้ เราพูดคุยกันได้แทบทุกเรื่อง และบ่อยครั้งที่เราสามารถเข้าใจความรู้สึกนึกคิดของกันและกัน ได้โดยไม่ต้องเอ่ยปากพูด ผมค้นเบอร์โทรศัพท์จอมที่จดไว้บนเศษกระดาษในกระเป๋าสตางค์ และลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะหยอดเหรียญลงในช่องโทรศัพท์สาธารณะ เด็กที่รับสายบอกให้ผมถือหูรอ ชั่วประเดี๋ยวผมก็ได้ยินเสียงใสๆคุ้นหู จอม นี่อ้วนนะ ผมกรอกเสียงลงไป มีร่องรอยของความห่างเหินเจืออยู่จนผมก็รู้สึก ตาย ไอ้อ้วน เสียงจากปลายสายกรีดกราด กำลังนึกถึงนายอยู่พอดี เพิ่งได้เทปของจิมโครเช่มาใหม่ เวลาในขวดแก้วหรือ ผมถามเบาๆ เออ จอมรับคำ แล้วก็เพลงอื่นๆด้วย เราว่านายต้องชอบแน่ๆเลย นั่นอยู่ที่ไหนน่ะ แวะมาฟังเพลงด้วยกันไหม มาถูกหรือเปล่า คิดว่าคงไปถูก ผมยกมือขึ้นบีบท้ายทอยเพื่อบรรเทาอาการปวดศีรษะที่เริ่มขึ้นมาอีก บอกทางมาก็แล้วกัน ลำบากนักก็รออยู่ที่นั่นเถอะ จอมหัวเราะ เดี๋ยวจะให้ลุงแม้นไปรับ ขี้เกียจแจ้งความหาเด็กหลง บ้านของจอมอยู่ยานนาวา ถ้าให้ผมไปเองคงหายากเหมือนกัน เพราะแยกเข้าซอยเล็กซอยน้อยหลายครั้ง แต่ทันที่ที่รถแล่นผ่านประตูใหญ่ ก็ราวกับหลุดเข้าไปอยู่ในอุทยานอันร่มรื่น ถนนโรยกรวดสีขาวสะอาด ตัดผ่านสนามหญ้าเขียวขจี และไม้ดอกไม้ใบนานาพันธุ์ที่เรียงรายอย่างเป็นระเบียบ สู่ตัวตึกหลังใหญ่ที่ปลูกอยู่บนเนินเตี้ยๆ รายรอบด้วยกุหลาบสีต่างๆ ที่ชิงกันชูช่อลดหลั่นลงมาตามเนิน จอมรอรับผมอยู่หน้าตึก หล่อนสวมกางเกงยีนสีม่วงและเสื้อเชิ้ตเนื้อดี สีชมพูอ่อนเย็นตา ดูแปลกไปจากชุดนักเรียนที่เคยเห็นอยู่เป็นประจำ และดูเป็นสาวเต็มตัว กินข้าวมาหรือยัง จอมถามทันทีที่ผมก้าวลงจากรถ ไม่เป็นไรหรอก ผมเดินเข้าไปหาหล่อน อย่าเป็นห่วงเลย เอ๊ะ ไอ้หมอนี่ จอมเท้าสะเอว เอียงคอมอง ยักท่าจัง ตอบไม่ตรงคำถาม ไป ไปกินข้าวกันก่อนดีกว่า ป๋ากับแม่รออยู่ และโดยไม่ฟังเสียงผม จอมออกเดินนำหน้าเข้าไปในตัวตึกเพื่อไปยังห้องอาหารทันที พ่อกับแม่ของจอมคอยเราอยู่ที่โต๊ะอาหารแล้ว ผมเคยเห็นรูปพ่อของจอมบ่อยๆตามหน้าหนังสือพิมพ์ แต่รู้สึกว่าตัวจริงจะหนุ่มและผอมกว่าในรูป ส่วนแม่ของจอมดูบอบบางและอารมณ์ดี นี่ไงฮะอ้วน ที่หนูเคยเล่าให้ฟัง จอมแนะนำ สวัสดีครับ ผมพนมมือไหว้ ตามสบายเถอะ พ่อของจอมรับไหว้และเลื่อนเก้าอี้ข้างตัวให้ มา มาทานข้าวกลางวันด้วยกัน จอมพูดถึงเธอบ่อยๆ แม่ของจอมเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ดูเธอจะตัวโตกว่าที่ฉันคิดไว้เสียอีก อ้วนเขากินจุ จอมวางช้อนและส่งเสียงคุยอย่างรื่นเริง ถึงได้อ้วนเอาอ้วนเอา ดูสิ ไปพูดดักคอ เดี๋ยวก็เลยทานข้าวไม่ลง แม่หัวเราะเบาๆ น้อยไปสิ จอมว่า ยิ่งเขินก็ยิ่งทานใหญ่ แก้เขิน เอาละ พ่อหรือป๋าโบกมือ ผู้ชายตัวโตโตสิถึงจะดี แต่ต้องออกกำลังกายบ้างนะ ไม่งั้นแก่ตัวจะน่าเกลียดแบบฉัน ป๋าน่ะหรือคะน่าเกลียด จอมถามเสียงแหลม แม่ว่าป๋าน่าเกลียดไหมคะ ไม่รู้สิ แม่ไม่ได้สนใจดูเขามานานแล้ว แม่พูดยิ้มยิ้มพร้อมกับสบตาป๋า ผมมองเห็นความรักใคร่ใยดี ความอาทรห่วงใยเปี่ยมอยู่ในดวงตาคู่นั้น อ่านหนังสือไหม จอมถาม พลางชี้ไปที่ชั้นมุมห้องนั่งเล่นที่เต็มไปด้วยหนังสืออ่านเล่นนานาชนิด นิทานเยอะจัง ผมเดินไปเลือกหนังสือ จอมไม่มีน้องไม่ใช่หรือ ของเราต่างหาก จอมหัวเราะ เราว่านิทานมันสนุกแล้วก็บริสุทธิ์ดี ผมพยักหน้าและเก็บหนังสือเข้าที่เดิม อยากดูทีวีหรือฟังเพลง จอมทรุดตัวลงนั่งบนพรมและมองผมอย่างขอความเห็น ไหนว่าจะให้ฟัง เวลาในขวดแก้ว ไง ผมทวง เอาสิ จอมลุกไปที่เครื่องเล่นสเตอริโอ นานแล้วนะอ้วน ที่เราไม่ได้ไปร้านหมาแหงนด้วยกัน จอมยังจำมันได้หรือ ผมถามด้วยน้ำเสียงน้อยใจ ทำไมถึงคิดว่าเราลืม จอมถามพร้อมกับกดปุ่มเปิดเทป ผมนิ่งและมองผ่านหน้าต่างกระจกออกไปยังแปลงดอกไม้เบื้องนอก ครั้งหนึ่งเราเป็นคู่รักกัน อย่างไร สิ่งเหล่านี้ได้เปลี่ยนแปลงไป ทุกวันนี้เราเป็นเพียงคนอ้างว้าง ที่พยายามลืมชื่อของกันและกัน เพลงฝันนี้ จอมร้องบอก ของจิมโครเช ผมพยักหน้าเหงาเหงา อะไรได้เข้ามาแทรกกลาง บางทีเราอาจเด็กเกินกว่าจะรู้ จากนี้จนนิรันดร์ ฉันก็ยังคงรู้สึกเช่นเดิม บางครั้งในยามค่ำคืน ฉันคิดว่าได้ยินเสียงเธอเรียกหา ความฝันเหล่านี้เอง ทำให้ฉันมีชีวิตตราบเท่าทุกวันนี้ ครั้งหนึ่งเราเป็นคู่รักกัน นานแสนนานมาแล้ว เราเคยอยู่ร่วมกัน แต่เดี๋ยวนี้ เราไม่แม้แต่จะเอ่ยคำทักทายกัน เศร้าจังนะ จอมพึมพำ เราไม่คิดว่าคนที่รักกันจะเป็นไปได้ถึงขนาดนี้ ถ้าเรามีแฟนนะ เราจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอย่างเด็ดขาด คนอื่นๆก็คงคิดแบบจอม ผมมองดูหล่อน แต่ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้า ผมคิดถึงเหตุการณ์ระหว่างพ่อกับแม่เมื่อวาน คิดถึงเสียงหัวเราะเบิกบานในวัยเยาว์ของตัวเองเมื่อมีพ่อกับแม่อยู่ใกล้ๆ เฮ้ย พูดยังกะคนแก่โลก จอมทำหน้าล้อ วันอังคารพอเรียนไวโอลินเสร็จแล้วไปร้านหมาแหงนกันไหม ผมไม่ไปเรียนไวโอลินแล้ว ผมพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา อ้าว จอมอุทานด้วยความแปลกใจ ทำไมล่ะ ไม่รู้สิ ผมก้มหน้า หลบสายตาที่จ้องมองมา ผมเบื่อ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า จอมถามอย่างคาดคั้น บอกเราได้ไหม ไม่มีอะไร ผมสั่นศีรษะ ภาพแม่ฟาดไวโอลินลงกับมุมตู้โชว์เต็มแรง และหันกลับมาฟาดเศษที่หักคามือใส่หน้าพ่อยังติดตาผมอยู่ไม่หาย เอาเถอะ จอมถอนหายใจและหันไปหรี่เสียงเพลง งั้นเราไปวันจันทร์ก็ได้ ผมพยักหน้าแกนแกน และมองเหม่อออกไปนอกหน้าต่างอย่างเลื่อนลอย พี่แหววยังไม่เข้านอนเมื่อผมกลับถึงบ้านคืนนั้น ทานข้าวมาหรือยังจ๊ะ หล่อนวางหนังสือในมือลงและเดินไปเปิดตู้เย็น หยิบขวดน้ำออกมาส่งให้ กับข้าวอยู่บนโต๊ะอาหารนะ พ่อละฮะ ผมถามพร้อมกับทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ และรินน้ำลงในแก้ว ไม่อยู่จ้า พี่แหววเดินกลับไปที่เก้าอี้ยาวและนั่งลงตรงมุมใต้แสงโคมไฟตั้งโต๊ะเก่าๆ เพื่อนมารับออกไปตั้งแต่บ่าย ผมพยักหน้าและลุกขึ้นยืน อ่านหนังสือไหม พี่แหววถาม พลางส่งหนังสือสองสามเล่มมาให้ ผมรับมาพลิกดูผ่านๆ เป็นเรื่องแปลของอันตัน เชคอฟ และอีกเล่มดูเหมือนจะเป็นของมิชิมา ไม่ละฮะ ผมส่งหนังสือคืนให้หล่อน ง่วงนอน งั้นก็นอนเถอะ ดับไฟกลางห้องให้พี่ด้วยนะจ๊ะ ผมลุกขึ้นเดินไปดับไฟและเดินกลับไปที่ห้องพัก โดยอดที่จะชำเลืองดูหล่อนไม่ได้ พี่แหววนั่งห่อตัวอยู่มุมเก้าอี้ ก้มหน้าลงต่ำ สายตาจับอยู่ที่หนังสือในมือโดยอาศัยแสงจากโคมไฟ ท่ามกลางความมืดและเงียบของบรรยากาศโดยรอบ ผมปิดประตูลงช้าๆ และขังตัวเองไว้ในความมืดอีกห้องหนึ่ง